สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันยามเช้าๆของวันที่สอง วันที่สองเดือน สิงหาพี่น้อง เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ พายุเข้าพี่น้องเอ้ย หมดมื้อหมดคืน ตกแบบรินรินริน ปอยปอย แต่ว่ามีพายุเข้าแบบ ทั้งฝนทั้งลมพี่น้องมื้อคืน ตื่นมื้อเช้ามาพาเลาะเบิ่ง บริเวณรอบบ้านเนาะพี่น้อง มีหยังเสียหายบ่ ป๊าดโต ต้นไม้หักพี่น้อง แสดงว่าลมแรงอีหลี ง่าคูนลงเลย ป๊าดโต ง่าคูนลงอาบหลาบ ไคแต่มันอยู่ไกลเรือน ทั้งฝนทั้งลม อืม ขนาดไม้คูนแข็งแข็ง ก็ยังบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ในต้นนะ ลงเลยโอ้ย อืม แสดงว่าลมแรงอีหลีพี่น้อง พายุอิหยังเนาะ จัดหนักเลย ต้นไม้จนหัก ถ้าแม่นใกล้เรือนแล้วเวร ห่างจากเรือนประมาณ สี่ห้าเมตร ต้นผู้ใกล้ ไคแต่ต้นผู้ใกล้บ่ได้เป็นหยัง บ่ลงลงแต่ต้นไกล แต่ว่านอนอยู่ห้องนะบ่ได้รู้เมื่อเด้พี่น้อง บ่ได้รู้เมื่อว่าไม้หัก มาตื่นมื้อเช้ามานึ่งข้าวเขาว่า เห็นไม้หัก ต้นคูน ปานาลงเฉย ถ้าแม่นว่ามีเครือจักว่าแฮ่งกะปลิวไปไกลบ่จัก อันนี้มันมีเครือ ดึงไว้นำ จองไว้นำ ตอนนี้ฝนก็ยังตกบ่ได้เซาเลยพี่น้องตั้งแต่วาน ตั้งแต่คืนวาน สองมื้อสองคืนเลยรินๆ ตกแบบรินๆ ห่างจากเรือนน้อยหนึ่ง แต่ย้านคักเนาะ โอ้ โอ้ ง่าหนึ่งยังบ่ได้ลงมาหมด ยังมีอีกง่าหนึ่ง โอ้ ป๊าด กอไผ่ก็ลงเป็นลาว กอไผ่ก็เพราะกอไผ่ หักเป็นปุย ลงเป็นลาวๆเลย เฮ้ย โอ้ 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 กองเต็มอยู่ บางทีมันก็หนักนำฝนเนาะฝนมันตกหลาย ตกหมดมื้อหมดคืนหนักนำฝนนำฝนพร้อม เจอลมมาอีกมันโลด หักลงติเนาะใครแต่มันบ่ไปใส่ห้องน้ำ ไม้ไผ่ก็ได้มันหักมาข้างพี้ โอ้ กกผางก็หัก อันนี้ก็หักมาใส่เดิ่นยังไค ไคแต่บ่หักไปใส่งัวอันนี้ก็เนาะ พู้งัวอยู่ทางพู้ อยู่ในคอกทางน่ะ ไคแต่มัน ปลิวหักมาทางนี้ ซั้นแล้วโอ้โห อันตรายหลาย หักอยู่พู้ต้น โพดโพพี่น้อง หมากกองเต็มเลย อันนี้ก็ ห่างจากเรือนประมาณ หก ห้าหกเมตรคือกัน อยู่เถียงนานี่ปลอดภัยบ่อยู่เถียงนา บ่ได้มีตัวใดหักบ่นี่ฮะ ต้นไม้หลายแท้หลายว่า บ่ได้หักตัวนี้ แต่ว่าหมวกก็ไปเพราะหมวก มวย มวยนึ่งข้าวก็ไปเพราะมวยนึ่งข้าว ลมแรงลมแรง ตกดีขนาดพี่น้อง ตกคู่มื้อ ตกคู่มื้อคู่เว็น มื้อนี้ก็น่าสิหมดมื้อคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ฝนนี่ บ่ บ่เซาง่ายๆดอกเนาะ น่าสิหมดมื้อหมดคืนอีกคือเก่าแหละ เข้าฮอดวันที่สี่ที่ห้าที่หกพู้นเพิ่นว่า มื้อนี้เราก็วันที่สอง ตกเป็นตก คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี